ประเทศของเราได้เคยสั่งโคนมพันธุ์ต่างประเทศเข้ามาทดลองเลี้ยงเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีล่วงมาแล้ว แต่การเริ่มต้นเลี้ยงในครั้งแรกประสบปัญหาบางประการจึงนับว่ายังไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เป็นต้นมา อาชีพการเลี้ยงโคนมจึงได้ถูกฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้ง และเริ่มรู้จักแพร่หลายเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน การรีดนมวัวสามารถทำได้สองวิธี คือ การรีดนมด้วยมือ การรีดนมด้วยเครื่องรีดนม น้ำนมที่รีดได้จะมีอุณหภูมิประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส ควรทำให้เย็นลงโดยเร็ว เพื่อลดอัตราการเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์ที่อาจจะปนเปื้อนติดมา สำหรับเกษตรกรรายย่อย อาจจะยุ่งยากในการทำให้น้ำนมที่รีดได้เย็นลง ดังนั้นควรจะรีบส่งนมที่รีดได้ให้กับศูนย์รวมนมดิบโดยเร็ว ถ้าเป็นฟาร์มใหญ่ ควรใช้เครื่องทำความเย็น ทำนมที่รีดได้ให้เย็นลงต่ำกว่า สิบ องศาเซลเซียส เพื่อเป็นการรักษาคุณภาพน้ำนม ทำให้เก็บน้ำนมได้นานขึ้น ก่อนส่งถึงโรงงาน ภาชนะบรรจุน้ำนมดิบ ต้องสะอาด ไม่มีกลิ่นอับหรือบูด มีผิวเรียบ ไม่มีรอยตะเข็บ ไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำนมดิบ และภายหลังใช้งานทุกครั้งต้องทำความสะอาดทันที พาหนะที่ใช้ขนส่งน้ำนมดิบจากฟาร์มเกษตรโคนมไปยังศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบ ควรเป็นพาหนะที่สะอาด ปลอดภัยต่อการขนย้ายภาชนะบรรจุน้ำนมดิบ และควรขนส่งน้ำนมดิบหลังรีดไปยังศูนย์รวบรวมน้ำนมดิบภายในเวลาไม่เกินสองชั่วโมง ถ้ารู้ว่าโคตัวใดเป็นโรคเต้านมอักเสบ ให้ทำการรีดหลังโคตัวอื่นๆ เพื่อป้องกันการกระจายของโรค และควรรีดเต้าที่อักเสบทีหลังสุด และให้ระวังการเช็ดล้างเต้านม ถ้าโคตัวใดเป็นแผลหรือเป็นฝีที่หัวนม ขณะที่ทำการรีดนม แม่โคอาจแสดงอาการเจ็บปวด อาจทำร้ายคนรีดได้ ในกรณีเวลารีด ควรแตะต้องแผลให้น้อยที่สุด และควรรีบจัดการรักษาใส่ยาหรือใช้ขี้ผึ้งทาหลังรีดนม เสร็จแล้วควรล้างมือให้สะอาดด้วย ถ้ามีโคตัวใดนมรั่ว ซึ่งเกิดจากเต้านมคัด ซึ่งเป็นเพราะกล้ามเนื้อวงแหวนที่รัดรูหัวนมไม่แข็งแรงพอ หรือค่อนข้างเสื่อมสมรรถภาพ กรณีที่ไม่มีแนวทางแก้ไข อาจใช้จุกปิดหรืออุดรูหัวนม หรือใช้วิธีรีดนมให้ถี่ขึ้นก็ได้ ถ้าพบว่าแม่โคบางตัว ให้น้ำนมที่มีสีผิดปกติเกิดขึ้น กล่าวคือน้ำนมอาจเป็นสีแดงหรือมีสีเลือดปนออกมา ซึ่งอาจเป็นเพราะเส้นเลือดฝอยในเต้านมแตก ซึ่งไม่เป็นอันตรายใดๆ จะค่อยๆหายไปเองในไม่ช้า น้ำนมที่ได้ควรนำไปให้ลูกโคกินไม่ควรบริโภค ถ้าพบว่าแม่โคตัวใดเตะเก่ง ขณะทำการรีดจะต้องใช้เชือกมัดขา ซึ่งควรค่อยๆทำการฝึกหัดให้เคยชิน โดยไม่ต้องใช้เชือกมัด เพราะวิธีการมัดขารีดนม ไม่ใช่วิธีการที่ดีจะทำให้วัวเคยตัว ปัจจุบันมีปัญหานมวัวติดเชื้อแบคทีเรียเป็นจำนวนมาก และทำให้เกิดความเสียหายปริมาณโดยรวม ประมาณปีละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ล้านบาทต่อปี ปัญหานี้พบเป็นจำนวนมาก หรือทุกพื้นที่เลยก็ว่าได้ ปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศ ที่ควรศึกษาและหาวิธีป้องกันเพื่อไม่ให้วัวเกิดโรค หรือป้องกันไม่ให้นมติดเชื้อแบคทีเรีย ใช้น้ำยา ซี เอ็ม ที ผสมกับนม เพื่อตรวจดูจำนวนเซลล์โซมาติก กรณีที่เต้านมอักเสบ หรือเก็บตัวอย่างเพื่อส่งตรวจที่สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัด ในพระบรมราชูปถัมภ์ ใช้ความสามารถหรือตาเปล่าสังเกตสีของนม และความข้นของนมที่ผิดปกติ ให้ทำการฉีดยาปฏิชีวนะ หรือสอดยาที่เต้านมวัว รีดนมวัวที่ติดเชื้อออกจนหมดเต้าทุกวัน จนกว่าจะหาย ควรเก็บน้ำนมวัวดิบ ที่อุณหภูมิไม่เกิน สามถึงห้า องศาเซลเซียส เก็บได้ไม่เกิน สามถึงห้า วัน ภาชนะที่ใส่นมวัวต้องเป็นสแตนเลส อลูมิเนียมที่ไร้ตะเข็บ ทำความสะอาดง่ายไม่ขึ้นสนิม ก่อนรีดนม ควรทำความสะอาดคอกวัว และอาบน้ำวัวเพื่อไม่ให้เกิดเชื้อโรค ก่อนรีดนม ควรทำความสะอาดเต้านม โดยการใช้ผ้าชุบคลอรีนแบบจางๆ เช็ดที่เต้านม และเช็ดให้แห้งเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ขณะเทนม ควรใช้ผ้ากรอง เพื่อป้องกันสารตกค้าง เมื่อแม่วัวเกิดโรคเต้านมอักเสบ ควรรีดตัวสุดท้าย เพราะน้ำนมจะติดเชื้อ และจะเกิดการแพร่เชื้อได้ และควรรีดนมทิ้งให้หมดจนวัวหาย ควรรีดนมให้เร็วที่สุด และรีดทุกตัว รีดจนน้ำนมหมดเต้า ถ้ารีดนมไม่หมด หรือไม่ได้รีดหลายวัน อาจทำให้เกิดโรคเต้านมอักเสบได้ และจะเกิดการติดเชื้อแบคทีเรีย จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแอนิเมชันเรื่องแบคทีเรียในน้ำนมวัว ทางผู้จัดทำหวังว่าแอนิเมชันเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์และให้ความรู้แก่ผู้รับชมทุกท่านไม่มากก็น้อย และหากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ